มาแล้วค่ะ พาพี่น้องไปลอดสนามนะคะ สนามช้างวันนี้มีอะไรจะพาไปอัปเดตเด้อพี่น้องเด้อ ไปอัปเดตกันนะคะ ไปหาของกินอร่อยอร่อยนะคะพี่น้องค่ะ อร่อยด้วยกันนะคะ มาที่บุรีรัมย์ นี่สกายวิวก็เคยได้มาพักโรงแรมสกายวิวรีสอร์ทมีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ เคยได้มาพักที่นี่มาปั่นจักรยานนะคะ ตอนนี้ไม่มีกิจกรรมก็ไม่ได้มานะคะ นี่เราจะพากันไปชมสนามช้างค่ะ
มันเดี๋ยวนี้ใช่ไหม
จ้ะ
ใช่ปะ
ใช่ใช่ตามลูกศรนี่แหละจ้ะ นี่ เราเข้ามาแล้วนะจ๊ะ มาถึงสนามช้างแล้วค่ะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาอัปเดตกันเลยนะคะพี่น้องขา บรรยากาศที่จะอลังการหรือไม่ต้องเข้ามาชมกันนะคะ ของอยู่ของกินมีอะไรบ้างนะคะ สุดยอดของแฟนพันธุ์แท้สนามช้าง เพิ่งผ่านการแข่งขันขับมอเตอร์ไซค์นะคะพี่น้องคะ นี่เราก็จะอ้อมแล้วก็จะวนออกมานะคะ โอ้โห มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
เรื่องนี้ได้ป่ะ น่าจะได้นะ
นู่นเข้าไปทางนู้นก็ยังไปได้
จะอ้อมยังไงฮะ
เราก็ขับอ้อมนะคะ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศสนามช้างที่บุรีรัมย์
มันอยู่ของกินเนี่ย
ของกินนั่นมีเยอะแยะก๋วยเตี๋ยวก็มีนะคะ สุดยอดค่ะพี่น้องค่ะเราเข้ามาชมแล้วเราก็วนออกมาได้ค่ะ หลายปีแล้วนะคะที่ไม่ได้มา ก็เลยมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันค่ะ เราก็จะวนค่ะวนวนวนนะคะ สนามช้างบุรีรัมย์นะคะ นี่ก็เจอปราสาทนะ โอ้สวยงามค่ะ เรามาหาของกินกันนะคะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะช่องครูลีนะคะ พาพี่น้องมาอัปเดตสนามนะคะ สนามช้างมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะคะ เราต้องไปเข้าด้านไหนเข้าไปด้านไหนนะคะ
เข้าได้ตรง
เข้า
ทางเข้าที่
รู้สึกว่าไม่มีของขายเหมือนเดิมนะคะ เงียบนะคะ ไม่มีอะไรเราก็วนๆนะคะ
ไม่เข้าอ่ะ
ไปซื้อขนมกินนะ แมคโดนัลล์นะคะ พาไปซื้อแม็กหน่อยนะคะ นี่ทางเข้า KFC นี่ค่ะ พาเลาะพาชมบรรยากาศนะคะ หาที่จอดรถ นี่จอดรถยนต์นะคะ เลี้ยวซ้ายมีที่จอดไหม เขาไม่ให้ไปนะคะ รออยู่ นี่ค่ะ รถจะออกนะคะเรารอให้รถเคลื่อน ตอนนี้ขยับอยู่นะคะ เราเข้ามาในสนามช้างเมืองบุรีรัมย์ แมคโดนัลด์นะคะเราก็ไปตามเส้นทางนี้ค่ะ รถขับออกเราก็เข้าแทนที่นะคะ ไม่ได้มานานแล้วนะคะ ก็เลยชวนกันมาสองคนตายายนะคะ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงนะคะเศรษฐกิจไม่เหมือนเดิม เศรษฐกิจเปลี่ยนไป นะคะโอ้ที่จอดรถเยอะแยะ นี่ตรงนี้ก็จอดได้ค่ะ สนาม เด็กๆก็จะมากันนะคะ มาซื้อ ของหวาน <laughs> เราก็มาซื้อของหวานนู่นทางนู้นก็ได้ไปถอยนู่นก็ได้นู่นข้างหน้านะนี่
ไหน นั่นไหน
นี่ตรงนั้น
ฝั่งนู้นเหรอ
นี่เดินแล้วก็เลาะตรงนั้นนะเห็นไหมตรงนั่นนะ
ตรงเนี้ย
นี่ที่จอดรถเยอะแยะ นี่ฮะ นั่นก็ได้ตรงไหนก็ได้เลือกเอานี่ก็ได้เสียบเข้าไปเลย ขับเข้าไปเลยเพราะนั่นจะได้ออกได้ง่ายๆนี่ฮะ ไปเลยค่ะเราไปซื้อไอ้นั่น ของกินกันนะคะ พาเลาะซื้อก่อนนะคะ ไหนๆก็มาแล้วเขามาชมไม่ได้ไป บุรีรัมย์ก็มาตรงนี้นะคะ พอดีเหลือเฟือ นี่ค่ะ สนามช้าง เมืองบุรีรัมย์นะคะ วันที่จอดรถของกินนะคะ ก็คงจะไม่เหมือนเดิมนะคะ ก็ไปหาของอร่อยนะคะ นี่ค่ะเพิ่งผ่านการแข่งไปหยกๆนะคะ มาอัปเดตนะคะ ที่บุรีรัมย์มีอะไรนะคะ โอ้โห พี่น้องค่ะ แดดร้อนก็จริงนะคะ เราก็ต้องสู้นะคะ สู้กับแดด บรรยากาศที่นี่นะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยว ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชมสนามนะคะ ที่บุรีรัมย์นะคะ ของขายเยอะแยะเลยนะคะ ลีก็มากับพ่อบ้านนี่ค่ะ เดี๋ยวจะไปซื้อของกันนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะ ใจกดไลค์กดแชร์ในช่องครูลีอู้หนุนลมหมุนลมหมุน ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาให้กำลังใจ นะคะ นี่ค่ะ เอาละค่ะ ของกินอร่อยเดี๋ยวเราไปสั่งของกันก่อนนะคะ ถ้าไม่แวะที่บุรีรัมย์ก็จะไม่มีนะคะ มีที่นี่นะคะ ขอบคุณนะคะ กดถูกใจกดไลค์บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ